เจ็บแล้ว
ยิงใครอ่ะ
เจ็บแล้วยิงแคปนั่นสิ
เดี๋ยว
ไม่มีคน
ขอออกก่อนแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวไปโหลดเมลอนเอ้ยไม่โหลดเมลอนขึ้นเมลอน
ได้ได้
คนวะนะ
ยิงอะไรพี่โอ
คนคนคน
ตรงไหน
ตายแล้วไอสัตว์ถุยกูไอเวท
อ๋อ
มีบอทอีก ยาก
ว่าแล้วทำไมได้ยินเสียง กิ๊ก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 
มาลอย
นี่ครับ ฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงครับตอนนี้ โอ้ฝ่ายแดงไม่ร่วงครับ น้ำเงินเอาไง
ร่วงยัง
ยังยังไม่ร่วง
ยังไม่ร่วงเลยเหรอ
ไม่ร่วงมานั่งเฉยๆเลย เอาไว้ครับ
เหลือลูกไว้เหลืออยู่ ชาร์จแม่ง
เอาแล้วครับฝ่ายน้ำเงินน้ำเงินชาร์จแล้วครับ ถังขยะ อุ้ยไม่ตายวิ่งหนี ไม่ตาย
หมดลูกหมดลูก เปลี่ยนปืนกัน
มันไปนั่งเยอะโอ้ยตายไม่ได้อ่ะ
ไม่ตายไม่ตายยิงไม่โดนเปลี่ยนปืนกัน
โอเค เอาละครับ
สองขวาสุด
ขวาสุดขวาสุดต้นขวาสุดต้นต้นริมริมริมขวา เห็นยัง มันย่องแล้วมันย่องแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เห็นละ
มันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีแล้ว
โอ้ยไม่ตาย รอยิงนิ่งๆใกล้ๆแม่งไง หยุดดิ
โอ้โห
เฮ้ยพี่ไม่ตายกระสุนหมดอีกแล้ว
มันวิ่งมาหากูแล้วมันวิ่งมาหากูแล้วเนี่ย
อะไรวะ ฆ่ามันพี่โอฆ่ามัน
ตายแล้ว
อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิง ทำอะไรไอ้เหี้ยนี่ เอ็มมันเอ
อืม เรื่องอื่นอะฉลาด
เรื่องโง่นี่ฉลาดนัก
อืม
อ่าใช่ ตายไม่น้อง ฮิส พี่อยู่บนชั้นสองนะชั้นสอง มันอยู่ตรงไหนอะที่ได้ยินอะ
ริมห้องปืนเลยครับทางฝั่งก่อสร้างสามอะอยู่ข้างนอก
ไม่เห็น
พี่ปิ้งตายหนึ่ง
มันเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ มาอีกแล้วเนี่ย
ไปดิไปช่วยจิ๊บใครอยู่กับจิ๊บอะ
โอ้กูอยู่ข้างบน
สองตัว
มันเน็ตเข้าไปใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่พี่
ใช่ มันอยู่ทางน่าจะอยู่ทางฝั่งก่อสร้างสองอะโอ้
ไม่มี
ที่อยู่ฝั่งห้องพยาบาลพี่ ไอ้ห้องอาหาร
มันอยู่ฝั่งห้องอาหารใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเห็นแล้ว
โหหน้าตัวสองตัว
ตาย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 
เหลืออีกตัวพี่
หมวกขาวยังเหลืออีกใช่ปะ
ใช่ได้ยินเสียง
เอ้า
ได้หมด นี่นี่ใครยิงกับเรายิงวะ
กูยิงคนคนยิงกู
เอ้าไม่ใช่อุ๋ยเฮียเอ้ยอู้
แม็กอยู่ไหน
โอ้ยผมอยู่ทาง
แม็กตายทางไหนโอแก๊สเนี่ย
โอแก๊สทางโดดอืม
อ่าอุ๋ยอยู่ไหนอะ
โอ้กำลังขึ้นสร้างสามพี่
อ่าโอเคขึ้นสร้างสามมองทางโอแก๊สทางโดดทางโดดเข้าไปไปเปิดไฟสวิตช์ไฟใช่ไหม
มันอยู่ห้อง
มันอยู่ไหนอะพี่
ฝั่งห้องมืด พี่ตาย อืม บันไดมืดบันไดมืด สร้างหนึ่ง
ผมวิ่งเข้ามาพี่
มันขึ้น ขึ้นชั้นสองมันขึ้นชั้นสอง
อ่าสร้างหนึ่งตายตัวหนึ่งตรงสร้างหนึ่งมีตัว
ผมวิ่งเข้ามา
กูอยู่ชั้นสองเนี่ยเคลียร์บันไดตรงนี้ให้
ผมอยู่บันไดมืด
มันมัน
ตายตัว
พี่พี่ขึ้นไปชั้นพี่ขึ้นทางบันไดมืดนะเอ่อพี่ขึ้นมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นพี่ขึ้น
อยู่บันไดมืดอยู่บันไดมืด
ไอ้แม็ก
บันไดมืดเหมือนกัน
แม็กระวังกา
ตายตาย
อะไรพี่
ลาดกาลาดมีตัว
ตายตาย
หมดปะ
ไปจะสร้างหนึ่ง
หมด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 
โอเคโอเค
ยังเหลือตัวหนึ่งพี่ยิงตายไปตัวหนึ่ง
โอเคโอเคไม่ไม่ไม่ผมวิ่งมาสร้างสามแล้วพี่
เออนั่นแหละอ่าหลังดอมสองวิ่งไปปั๊มมีสองตัว
มีพี่โอวิ่งปะ
พี่พี่วิ่งอยู่ข้างบน
เอาเราเอาตรงไหนก่อนเนี่ย หรือว่าย้ายเลย
โมฟโมฟดันไปทางโอก็ได้
เฮียผมไม่เอาปูนส้นตีนนี่
มันวิ่งไปปั๊ม
ไม่มี
สองตัวสองตัวหันไป เยอะเนี่ยวันนี้ เวลห้าสิบด้วย
<clears throat> จอมมีคนออกไปแล้วนะพี่
ม่วงมีมึงคนเดียว
ย้ายขวาสุดเนี่ยนะ
เอ้ามันตายว่ะ มันโดนกูยิงตาย เออมีคนอยู่ริมรั้ว ริมรั้วทางฝั่งข้างหน้าเราเลยที่ อยู่ข้างใน อยู่ในรั้ว
โอเคได้ละ
มันวิ่งชิดรั้วมา ฝั่งตึกแดงอะตึกขวาเสา
ข้างหลังใช่ไหม
อืม เห็นละ
ลงกันไหมเสาหรือไปห้องไหนต่อ
ขวานซิ่งไอ้สัตว์
ลงลงเลยก็ได้หมดแล้วมีแค่ไม่แค่หยิบของ
ขวานซิ่งตายไปแล้ว
ตายเหรอ
โอ้โหเติบเลยอะ
เออ ถือขวาน
ขวัญซิ่งอะ
อีกตัวหนึ่งมีปะเนี่ยไอ้จิ๊บ
มีพี่มีมี แต่ว่าจิ๊บไม่เห็น นอนอะ นอน
นอนนะ ไปบ้านต้า
ปันตาปันตาบ้านเลยต้า
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อน เสาเหมือนพี่อยู่ทางซ้ายวะ คน
ตายปะ
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุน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 
กระสุนอะไรวะ กระสุนอะไรวะ
กระสุนอะไรของ
โดนยิงเหรอ
เออ
กระสุนอะไรวะโดนยิงเหรอ
มีเสียงกระสุนมีเสียงกระสุนเฉี่ยวหัวไปเมื่อกี้
เอาเหรอ
กระสุนกระสุนกระสุนของกระสุนกระสุนมา
กูคิดว่าเจอกระสุนกระสุนติดกระสุนขัดกระสุนอะไร
<chuckles>
ไม่น้องนุ่งพี่ไม่ได้ยินเหรอวะเมื่อกี้
ไม่มาเฉียวหัวมึงไม่ได้เฉียวหัวกู
ไม่น้องกับพี่ยืนอยู่ซ้อนกันเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่มี
โอ้ยิงเปล่า
ตอนนี้พี่ยิงหรือเปล่าเสา
ไม่แน่นะ ไม่รู้อะ
เออ ศพมันกิ้งลงมาข้างล่างวะ
กระสุนกระสุน
กิ้งไปข้างล่าง
กระสุนกระสุนนี่น่าปล่อยให้ตายสัตว์
ไอ้เคี้ยนี่แหละมั้งเนี่ย อ้อมมาวะ
เวลสามเวลสามห้า
Ах ты кепка ёбаная!
นั่นก็อีลิทหมดแล้ว โอ้ยเลเซอร์ใครว่าสีแดง โดนกูว่าแฮกกูว่าแฮกอยู่ข้างบนบนหัวแน่นอน เลเซอร์แดงของใครฮัลโหล
ไม่รู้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 อะไรก็ไม่
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ย
อะไรโอ้ไม่โอ้ไม่เหมือนที่เตรียมไว้เลยไม่เหมือนที่เตรียม
โอ้ยโอ้ย
ขอขั้นรายการที่คุณ
จะหมดแรงแล้วโอ้ยจะหมดแรงแล้วหัดเกือบัง
หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยขอขั้นรายการที่เท่านี้
จะไปด้วย เลเซอร์สีแดงเห็นชัดเจน
ไม่เหมือนที่
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนยิงมัน
ยิงอะไรแล้วผมยิงไม่ถึงกระสุนมันโดนกระสุนมันระยะมันสั้น เอ้ยเอ้ยหาต้นไม้หลบก่อน เกิดอีกแล้ว โกอยู่ไหน
เดี๋ยวนะกำลังจะเข้าใกล้มัน หาทางเข้าใกล้มันก่อน ปาระเบิดขึ้นไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยมันตายว่ะ
อะตายเหรอ เอ้า
มันร้องก็เหมือนมันตายอ่ะ
นะ ไม่เช็คมา
ผมอยู่ตีนเขาผมอยู่ตีนเขากำลังจะขึ้นเขา
เอาละ
ตามมาตามมาเห็นผมยัง
เอาละ แล้ว เฮ้ยบ้านะโดนขึ้นระเบิดมันตายเออ
เฮ้ยเหมือนจะมีอีกเหมือนจะมี
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมตายผมตาย เด็กมีตัวนึงอีตัว มันตายตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว